สบายดี LT Vision ฝูโจวเปิดรถไฟสินค้าจีนยุโรปสายแรก ฝูโจวก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับของประเทศจีนที่เริ่มเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าออกจากเมืองจีนเพื่อที่จะออกสู่ยุโรปได้อีกหนึ่งทางรวมถึงเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อลงทางจีนตอนใต้นะครับโดยนครฝูโจวเมืองเอกของมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของประเทศจีนเปิดเส้นทางรถไฟสินค้าจีนยุโรปสายแรกของเมืองโดยรถไฟสินค้าหมิงตูออกเดินทางจากท่าเรือเจียงอินในฝูโจวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อมุ่งเน้นไปยังกรุงมอสโกของประเทศรัสเซีย รถไฟขบวนดังกล่าวบรรทุกสินค้าหนัก 455 ตันคิดเป็นมูลค่า 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเส้นทางรถไฟสินค้าจีนยุโรปสายนี้มีระยะทางรวม 9,900 กิโลเมตรและคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางภายใน 16 วันซึ่งน้อยกว่าการขนส่งทางทะเลเกือบ 20 วันท่านถงปิงซิงรองผู้อำนวยการสำนักกำกับดูแลท่าเรือของศุลกากรฝูโจวระบุครับว่าการเปิดเส้นทางรถไฟสินค้าจีนยุโรปสายใหม่ช่วยให้การขนส่งสินค้าทางรถไฟเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้รวมถึงเชื่อมโยงเส้นทางสายไหมทางบกและทางทะเลและเป็นช่องทางการส่งออกใหม่สำหรับผู้ประกอบการในฝูเจี้ยน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี